Hello in the house make here pass no big touch I'll hope mission the pour water in the pack tonight but the make your space
啊我 去 那么 什么，也什么为什 么不来说？
but no yes and kid port they big bomb Palestine pack I in the pack made to the factory is Tomong just
มันลึกไม่ได้อะไร
I know I best can.
อ่า Yes, very very good.
Yes, in the possible allocate chance my
แต่ มีอะไร
what the <laughs> สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan แล้วก็
สวัสดีครับผมสอนสตูดิโอนะครับผม
สอนสตูดิโอนะครับทุกคน
ครับ
มาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมเราแบบค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้หาสมบัติแบบใต้น้ำลึกค่อนข้างที่จะนานนะผมมาวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะผมแล้วก็ทุกๆคนนะผมมาหาสมบัติในแม่น้ำนะครับผมคือเมื่อก่อนอาจจะมีแบบชาวประมงเคยอะไรแบบคืออาจจะมีเรือคว่ำอะไรอย่างนี้นะผมคือสมัยก่อนนะครับผมวันนี้เราเลยแบบจะมาดำน้ำหาสมบัตินะคือแบบแหล่งธรรมชาติในแม่น้ำนะครับผมคิดว่าคือเพชรนิลจินดาพลอยหรือว่าอะไรต่างๆอาจจะมีให้เราเจอให้เราเห็นได้นะครับทุกคนโอเคแล้วก็เรามีเครื่องตรวจวัดโลหะนะครับผมเนี่ยเวลาแบบเราเจอแบบสิ่งอะไรหรือว่าแบบอัญมณีหรือว่าอะไรต่างๆนะใต้น้ำเราเวลาแบบเราหานะครับทุกคนเนี่ยเวลาแบบมันใกล้วัตถุสิ่งของนะผม นี่ ถ้าตัวคนอะไรมันก็จะไม่ติดเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่ติด
นั่นแหละครับผมโอเควันนี้เราเลยแบบได้ชวนท่านสอนแบบมาดำหาสมบัติด้วยกันนะครับผม
ใช่ผม
โอเคนั่นแหละครับผมก็แล้ว
ก็ ในที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ไม่รู้ครับผมเราจะต้อง
<laughs>
ดำหาไปดูก่อนนะครับผม
ใช่ครับผม
มา
เดี๋ยวเราจะไปหากัน
คุณคิดว่าจะเจออะไรบ้างครับใต้น้ำ
อย่างแรกที่จะเจอคือปลาครับผม
ปลาแล้วครับต้องดูครับผมต้องดูว่าปลามันจะมีเยอะมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าแม่น้ำธรรมชาติอย่างนี้ค่อนข้างที่จะมีปลาอยู่แล้วนะครับผมไป
ครับ ครับผม
นี่ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราแบบเตรียมตัวไปดำหาสมบัติกัน let's go มาโอเคนะครับทุกคนก่อนที่เราแบบจะดำลงไปนะผมคือผมเคยแบบมีเครื่องตรวจวัดโลหะอย่างนี้มาแบบหลายอันแล้วนะผมแล้วก็โอเครอบนี้นะผมเดี๋ยวเราจะขอใส่ถุงยางไปด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่คือมันอาจจะแบบมีพวกน้ำอะไรเข้าไปแล้วมันจะทำให้เครื่องมันพังครับผมมาเข้ามาใกล้ๆครับผมนี่ครับผม
เนี่ย
ถุงยางนะผมอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ครับผมนี่นะครับทุกคนอันนี้คือเราแบบใช้ถุงยางให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับผมนี่วิธีการใส่นะครับผม
นี่ ค่อยๆค่อยๆใส่ค่อยๆใส่
โอเคเพื่อไม่ให้แบบเครื่องมือนี้มันพังครับผม
ใช่ผมเรื่องใส่ถุงยางนี่ Mesuan มันชินแล้วนะ
ครับ มาต้องดึงขึ้นโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะผมเราก็ใส่ถุงยางป้องกันน้ำเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอเคไปเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวดำลงไปหาสมบัติกันดูนะผมขอให้วันนี้ได้เจออะไรก็ยังดีนะครับผมไป let's go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะผมเราก็มีที่ตรวจวัดนี่นะครับผมโลหะนะครับผมดูแล้วก็เรามี GoPro นะผมเดี๋ยวเราจะดำลงไปใต้น้ำดูกันครับผมโอเค let's go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะผมเมื่อกี้นะครับผมท่านสอนบอกว่าเจอปลาสะแงะนะครับผมคือใหญ่มากกำลังปล่อย <laughs> น้ำ
มาดูเนี่ย
โอเคนะครับผมท่านสอนเจอตัวใหญ่ไหมครับผมกิน
ตัวใหญ่มากเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ด้วยนะ
ตัวใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ปลาสะแงะใช่ไหมครับ
ปลาสะแงะ
หรือว่าปลากระทิงหรือเปล่าดูดีๆไหมปลากระทิงหรือสะแงะ
ปลากระทิง แต่กระทิงกับสะแงะ
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวระหว่างหาสมบัติของผมเราเจอปลาสะแงะนะเฮ้ยแปลว่าที่ไหนที่มีปลาสะแงะคือที่นั้นค่อนข้างที่จะเป็นแม่น้ำหรือว่าอะไรที่แบบอุดมสมบูรณ์นะเดี๋ยวผมจะลองไปดำจับให้ดูนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมาสิ่งที่เราหาได้ใต้น้ำนะครับผมคือมันก็แบบมีอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะว่าคือตะแกรงอะไรนะผมนี่ผมอยากจะสอบถามแบบคนในแบบคลิปนะครับผมว่าแบบตะแกรงแบบนี้มันคือตะแกรงอะไรนะครับผมแล้วก็เขาไว้สำหรับใช้ทำอะไรนะผมคิดว่ามันอาจจะเป็นตะแกรงที่กั้นหัวปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนลองมาดูครับผมมาดูใกล้ๆครับผมนี่เห็นไหมครับผมนี่เป็นตะแกรงอย่างนี้นะคือมันอาจจะเป็นการหลุดมาหรือว่าทิ้งนะครับผมหรือว่าตะแกรงอะไรผมก็ไม่แน่ใจครับผมดูลองดูครับผมมันเป็นประมาณนี้หรือว่าเป็นตรงหัวปืนที่แบบเขายิงตั้ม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 หรือเปล่านะโอเคแล้วก็เราเจอแบบเศษอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบกระสุนปืนที่แบบเหลือแต่ปลอกนะครับผมเพราะว่าผมเห็นแบบใต้น้ำเยอะมากนะทุกคนเนี่ยมันน่าจะเป็นกระสุนปืนใหญ่นะทุกคนดูเห็นไหมครับผมลองมาดูใกล้ๆครับผมนี่คือผมคิดว่าเขายิงแล้วก็ มันแบบว่าคือยิงออกไปนะครับผม มันเหลือแต่ปลอกอะไรอย่างงี้นะครับผมนะ <laughs> นั่นแหละใช่ไหมเราคิดว่าอาจจะใช่เนาะ
ใช่ใช่ผมคิดว่าน่าจะเป็น ตุดของ RPG นะอันนี้
ตูดเหรอน่าจะเป็นปืนใหญ่
ปืนใหญ่
นี่ทุกคนเพราะว่ามันน่าจะเป็นปลอกกระสุนที่แบบเขาใช้งานแล้วนะครับผมมาดูใกล้ๆนี่เห็นไหมครับผมคือใช้งานก็คือมีการแบบกระแทกยิงออกไปแล้วนะครับผมนี่แล้วก็เหลือแต่แบบปลอกเนี่ยเวลาเขายิงปืนใหญ่นะครับผม
ใช่มอถัก
ทุ่มมันก็จะเด้งออกทุ่มมันก็จะเด้งออกอย่างนี้นะครับผม
อ๋อ
ใช่ น่าจะเป็นปลอกกระสุนปืนใหญ่เนาะ
ใช่ใช่
เห็นไหมลองดูแล้วครับผม
เพราะหัวนี่มันจะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ <laughs> แล้วก็อันนี้ครับผมอันนี้คืออะไรครับ
<laughs> สลิง
สลิงนะครับผมแล้วก็มันมีผ้าอะไรคืออันนี้คือไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้คือมันคืออะไรแต่ว่าเราเจอใต้น้ำนะครับผม
ใช่ ใช่
นี่อันนี้ท่านสอนเจออันนี้คือสลิงเหล็กแต่ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ทำอะไรแล้วก็มันเป็นสลิงตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนนะครับผมคืออันนี้คือเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับผมนอกจากแบบคอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับผมเม้นบอกกันมานะครับผมอันนี้คือใต้น้ำนะครับผมนี่เฮ้ยใต้น้ำนี่มันมีอะไรที่แบบเราไม่รู้แบบเยอะมาก
ใช่มีเยอะมาก
ใช่แล้วก็ผมเจอมีดสมัยโบราณนะครับผมเป็นมีดชิฟสตาร์ทชอน นิลี่ <laughs> ดูครับผมโอเคมาผมคิดว่าจุดๆแถวนี้นะผมเท่าที่เราหานะผมเราก็เจอพวกสลิงพวกแบบปลอกกระสุนอะไรพวกนี้นะทุกคนคิดว่าน่าจะใช่นะถ้าใช่ไม่ใช่ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาดูนะครับผมนี่ พวกปลอกกระสุนโอเคผมคิดว่าพวกนี้นี่เราน่าจะแบบไม่สามารถเอาไปขายได้นะผมเดี๋ยวเราจะเอากลับไปทิ้งนะครับผมทุกคนเอาไปทิ้งไว้ดีกว่าครับผมแต่ว่าอันนี้น่าจะขายได้อยู่ครับผมไป โอเค and the house not by pitch no what's the pitch and the post nine kinta wisdom wish and die by stone but star kish die by sign die die so but die ฉันได้ไอเฮสตา west you okay โอเคโอเคมาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมคือเดี๋ยวเราจะลองดำน้ำหาสมบัติจุดใหม่ดูนะครับผมนี่ดูนะครับผมตรงนี้นะครับทุกคนดูครับผม นี่เดี๋ยวเราแบบจะดำลงไปในแม่น้ำตรงนี้กันเลยนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราจะดูเพิ่มครับผมว่าแบบเราจะได้อะไรเพิ่มไหมหรือว่าแบบที่เป็นมูลค่าหรือว่าทางเงินแถวนี้เนี่ยจะมีสมบัติหรือว่าแบบมีเงินอะไรตกลงไปไหมครับ
ครับมีลูกเดียว
ไม่ มีลูกแก้วแล้วมีอะไรบ้างครับ
มีเงินด้วยครับ
มีเงินด้วย
ครับ
มีทองไหม
ไม่มี
รู้ได้ไงครับอาจจะมีเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดำกัน let's go โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้คือแบบผมเจอกระเป๋าอันนี้มันอาจจะมีทรัพย์สินสมบัติก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับผม ดูครับ มันคืออะไรครับนี่
ไม่รู้ครับ
ทำไมถึงไม่รู้ครับมันมีเงินหรือเปล่าครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าแบบ ข้างในมีอะไรเนาะ ทุกคนมาดูครับผม คือว่ามีตังอยู่ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเรามาหาต่อครับผม Let's go เฮ้ยทุกคน เจออะไรไม่รู้อะทุกคน เว้ย
โอ้ย เว้ยมันดื้อเขาสักทีแล้วเด้
เว้ย เออ
มันดื้อแหละ
ทุกคน เฮ้ยโอ้ทุกคนมาดูครับผม เฮ้ย
โอ้ย
หัวเด็กหรือเปล่านะครับผมดำแล้วก็เจอนะโอ้ดำแล้วเจอไปอย่างนี้นะ น่าจะเป็นหัวกะโหลกของใครก็ไม่รู้นะทุกคนดูน่าจะเป็นผู้ใหญ่นะเพราะว่าฟันเริ่มโตแล้วนะครับผมหัวเงาพระตะเกียงมันดูพระตะเกียง ทุกคนผมไม่กล้าดำต่อแล้วนะจะเป็นหัวของคนสมัยโบราณหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่าจะมีสงครามอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน
บัว
ฮะตะเลยวัดเดือแล้วแต่ว่าจะ
เล่นงานยาเลย
ไม่อยากค่ะโอ้อาจจะเป็นการต่อสู้รบสมัยก่อนนะทุกคน อ๋อทุกคนเฮ้ยหลอนเลยอีกไปเมืองอีกแหละ นี่ โอ้ทุกคนรอบนี้นี่ผมไม่รู้ว่าสมบัติที่ผมหาได้นี่
Look
จะกล้าเอากลับไปหรือเปล่านะครับผมโอเคทุกคนงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม